ราคาอยู่ที่ขวดละเจ็ดบาทห้าสิบครับ ประมาณขายให้ร้านค้าก็ประมาณขวดละแปดบาทครับ สามารถสั่งซื้อได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ สนใจติดต่อเราได้เลย
ที่อยู่ข้างล่างครับ
นี่เรามาพบกับรายการคนสู้ชีวิตนะครับ วันนี้เรามาสาธิตการหลงป่านะครับ
สวัสดีครับลงป่า
ครับผมอ่า เวลาเราหลงป่าครับ แล้วเราไม่มีน้ำไม่มีอะไรเลย แล้วเราหิวน้ำกระหายน้ำครับ เราสามารถหาจากต้นไผ่นี้ได้ครับ เดี๋ยวลองดูกันครับว่ามันจะมีน้ำไหม
เห็นพวกเขาว่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวน้ำหนักกระเป๋า
วันนี้ ต้นนี้น่าจะมีครับ ไม่มีครับ เดี๋ยวมาดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้เมื่อกี้เราเพิ่งผ่าไปมีน้ำนะครับ เราจะมาดูบ้องนี้กัน ไม่มีไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีการเจาะนะครับ มีครับ มีครับตัวนี้ มีครับ มีไหมลุ้นกันโอ้ยมีครับ มีครับ น้ำไหลออกมาแล้วครับ ดูครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูดูดูอืม หวานครับ หวานครับ สุดยอดครับ พี่ก่อไปทำอะไรครับ
ให้หมา
อ๋อ ให้หมานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเจาะรูไม้ไผ่ครับผม รสชาติ
มีวุ้นไหมครับมีวุ้นไหม
ไม่มีวุ้นครับ ไม่มีวุ้นครับ
แต่มีหนอนนะฮะ
ไม่มีทรายนะ
อันนี้ <coughs> เป็นไงบ้างน้ำเราหาได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ เอ้า เราเจอน้ำแล้วครับ โอ้โห
น้ำจาก โอ้โห
น้ำจาก
น้ำจากไม้ไผ่ใช่ไหมครับ
เขาครับ ยอดครับ นี่ครับ จากขวดครับ ราคาอยู่ที่ขวดละเจ็ดบาทห้าสิบครับ ประมาณขายให้ร้านค้าก็ประมาณขวดละแปดบาทครับ สามารถสั่งซื้อได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับสนใจติดต่อเราได้เลย
เบอร์โทรนะครับ
เบอร์โทรอ่า ศูนย์เก้าแปดครับเก้าเก้าเก้าสองห้าเจ็ดห้าห้าห้าครับ ยอดครับน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวผมกินให้ดู สดชื่นนะผมน้ำวันนี้ ครับผมฝากไว้แค่นี้ครับท่านผู้ชมครับ